ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ค้นกระเป๋าปาโป้ทำไม ฮะ ค้นกระเป๋าปาโป้ทำไม ขโมยตังปาโป้ไปหยอดกระปุกเหรอ ฮะ ทำอะไร เร็ว เก็บไว้ เก็บเงินด้วย ไม่ใช่บอกให้เก็บกระเป๋า เอากระเป๋าไปเก็บแล้ว แล้วเงินล่ะ